We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking
สวัสดีครับพบกับเฮียฮอตในทีเด็ด วี ไอ พี นะครับ ก็คืนนี้นะครับเวลาที่สองสิบนาทีนะครับปารีส แซงต์ แชร์กแมงจะเจอกับโอลิมปิก ลียงนะครับเป็นบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะเป็นบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับไม่โกงไม่เกรียนนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับสมัครฟรีนะครับแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเดี๋ยวเฮียจะให้ดูกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ นี่เลยนะครับกลุ่ม วี ไอ พี นะเฮียแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนนะครับถ้ามีบอลแข่งนะแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับนี่ครับเมื่อเช้านี้ก็แจกกันไปแล้วนะครับแล้วก็แตกกันไปแล้วด้วยนะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะครับเลื่อนให้ดูนะครับนี่ครับถึงเวลาแตกก็แตกกันรัวๆเลยนะครับแตกกันนี่เลยนะครับ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันนะครับมาเข้าเรื่องกัน คืนนี้เวลาตีสองสิบนาทีนะครับ พี เอส จี นะครับเจอกับโอลิมปิก ลียงนะครับ ก็เป็นบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติคู่นี้กันนะครับสถิติคู่นี้การเจอครั้ง ห้านัดล่าสุดของคู่นี้นะ ห้าเกมล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าอ่า พี เอส จี นะครับค่อนข้างจะได้เปรียบลียงมากนะครับเพราะว่า พี เอส จี สามารถเอาชนะโอลิมปิก ลียงไปได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมล่าสุดนะครับสี่เกมถึงห้าเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ยิงขาดด้วยนะครับยิงไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับสี่ประตูต่อสองแล้วก็หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วลียงก็ชนะแค่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าน้อยนะครับส่วน พี เอส จี นะครับ พี เอส จี ก็นับไปชนะไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่ายิงกันยิงกันโหดมากนะครับยิงกันเยอะมากนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับสังเกตว่าสูงแรกคู่นี้ก็จะยิงกันครึ่งแรกเยอะนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดนะครับบินสูงแรกแตกนะครับบินสูงแรกแตกก็ไม่ใช่แตกธรรมดานะครับแตกแบบกินเต็มกันด้วยนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับส่วนสูงเต็มเกมก็ดูได้เลยนะครับยิงกันห้าประตูหกประตูบางเกมนะครับบางเกมถึงหกประตูด้วยซ้ำนะครับก็ต้องบอกว่าสูงเต็มเกมก็แตกกันไปรัวๆนะแตกกันไปรัวๆนะครับ บอกบอกเลยนะครับว่าบอลคู่นี้นะครับน่าจะเดือดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของฝั่ง พี เอส จี กันนะ ฝั่ง พี เอส จี นะครับห้าเกมล่าสุดนะครับกลายเป็นว่าชนะรวดทั้งห้าเกมเลยนะครับก็มีชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เจ็ดประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับก็บอกว่ายิงเยอะมากนะครับยิงเยอะมากนะครับมีชนะเก้าประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับเพราะว่า พี เอส จี ตอนนี้นะครับเป็นสุดยอดทีมแห่งยุโรปไปแล้วนะครับส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกนะครับต้องดูก่อนนะครับนี่ครับห้าจากห้าเกมล่าสุดนะครับสูงแรกแตกทุกบินเลยนะครับเดี๋ยวแตกกันแบบแตกเต็ม แตกเต็มนะครับแตกเต็มนะ ส่วนสูงเต็มเกมนะครับสามจากห้าบินนะครับสูงเต็มเกมก็แตกแตกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของ โอลิมปิกลียงกันบ้างนะครับ สถิติของโอลิมปิกลียงนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดก็ชนะนะครับชนะรวดมาเลยนะครับสี่จากห้าเกมล่าสุดนะแล้วก็ยิงเยอะด้วยนะครับยิง สามสอง สามสอง นะครับแล้วก็สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ครับเหมือนบอลถูกคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่นะครับเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะเหมือนกันเลยนะครับเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นคืนนี้บอลสูงต่ำนะครับบอกว่าน่ากดมากนะครับถ้าราคาเปิดมาสวยๆนี่น่ากดจริงๆนะครับส่วนสูงแรกนะครับดูสูงแรกนะครับสูงแรกนะครับห้าเกมล่าสุดสูงแรกแตกเต็มมันทุกบินเลยนะครับแตกเต็มทุกบินเลยนะครับบินสูงแรกแตกหมดเลยนะส่วนสูงเต็มเกมนะครับของโอลิมปิกลียงนะ ก่อนนี้เลยครับ แตกไปสามจากห้าเกมล่าสุดนะครับแตกไปสามจากห้านะครับ ต้องบอกว่าโหดมากนะครับโอลิมปิกลียงสามเกมล่าสุดนี่ยิงประตูเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะราคาที่เปิดมาคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับควรจะเล่นฝั่งไหนนะครับเพราะว่าทั้งคู่นะครับก็เป็นทีมที่ยิงประตูเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เจอที่สนามกลางแล้วก็เป็นนัดชิงบอลถ้วยด้วยเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีประตูแรกขึ้นมานะครับอีกฝั่งต้องเปิดหน้าบุกแน่นอนครับ นี่เลยครับก็กลายเป็นว่า ปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับโอ้ เยอะมากนะครับน้ำนี้เป็นน้ำที่ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีต่อหนึ่งลูกนะครับน้ำเจ็ดสี่นะครับน้ำเจ็ดสี่ค่อนข้างจะน่ากดอยู่นะครับแล้วก็ลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งน้ำจุดแปดหนึ่งนะครับ บอกว่าล้นเลยนะครับแบบนี้ก็เรียกว่าน้ำล้นนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับเฮียขอรองลียงที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแต่ว่าขอต่อ พี เอส เจ ที่หนึ่งลูกนะครับ พี เอส เจ ที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ไปรองอ่าลียงที่ลูกครึ่งนะครับ เพราะว่าเฮียมองว่านะครับคู่นี้ไม่น่าจะยิงขาดนะครับ พี เอส เจ อาจจะชนะแค่หนึ่งประตูนะครับไม่ว่าจะยิงเท่าไหร่อาจจะเป็น สามสอง หรืออ่า ห้าสี่ หรืออะไรก็ตามนะครับแต่ว่าไม่น่าจะยิงขาดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาที่เปิดมาเฮียขอรองนะครับขอรองนะครับส่วนสูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่ สามลูกสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับเปิดมาที่สามลูกควบสามลูกครึ่งต้องบอกว่าเยอะมากนะครับต้องยิงสี่ลูกเลยนะต้องยิงสี่ลูกเลยนะครับประตูรวมนะก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าสองทีมนี้นะครับยิงประตูเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น พี เอส เจ หรือลียงนะครับยิงประตูเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้สี่ประตูนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสูงเต็มเกมนะครับสี่ลูกนะครับกดได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับหรือว่าสามลูกหรือสามลูกครึ่งนะครับเฮียมองว่ากดได้หมดเลยนะครับกดได้หมดเลยนะอาจจะยิงกันถึงห้าประตูด้วยซ้ำนะครับเกมนี้เพราะว่าทั้งคู่นะครับยิงเยอะนะครับยิงเยอะนะครับ ส่วนสูงแรกนะครับสูงแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ลูกครึ่งนะครับก็ดูจากราคาน้ำลูกควบลูกครึ่งน้ำแปดหกนะครับก็เป็นราคาน้ำที่ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็น้ำที่ลูกครึ่งนะครับน้ำจุดสองหนึ่งถือว่าน้ำล้นนะครับถือว่า อ่าราคาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าสังเกตดูจากตรงนี้เหมือนน้ำหลอกนะครับ เหมือนน้ำหลอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกนะครับ สูงแรกกดไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกควบลูกครึ่งหรือ หนึ่ง ลูกนะครับ เพราะว่ามันต้องยิง หนึ่ง สอง ประตูเหมือนกันนะครับ มันต้องยิงถึง สอง ประตูเหมือนกันในครึ่งแรกนะ เพราะฉะนั้นนะครับสูงแรกนะครับ กดสูงไปได้เลยนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมก็กดสูงไปได้เลยนะครับ ส่วนบอลเต็งนะครับบอลเต็งขอรองลียงที่ลูกควบลูกครึ่งน้ำแปดอกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหนึ่งถ้าเป็นเปเชต่อหนึ่งลูกนะครับ ก็ขออยู่ฝั่งเปเชไปก่อนนะครับ มีสิทธิ์ยกนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ ถ้ามีบอลแข่งนะครับ แจกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ใครนะครับสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ ใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับ นี่ไงครับ ตอนเช้านี่ก็แตกกันไปแล้วนะ เดี๋ยวพิเศษสุดนะครับเฮียจะมีอ่าคู่บอลจำลองจากเกมฟีฟ่าสองพันยี่สิบ ให้ดูด้วยนะครับ ว่าคู่นี้นะครับจะยิงเยอะเหมือนการวิเคราะห์หรือเปล่านะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ